แทนแทนแทนอะไรอยู่ในจานสีเขียวเขียวลูกชิ้นจ้ะเพื่อนๆลูกชิ้น แว้นไปตลาดมานี่
ได้ลูกชิ้นมานะคะ เป็นลูกชิ้นหมูแล้วก็เอ็นหมูนะคะ ติดเอ็นหมูมาสักหนึ่งไม้นะคะ ดูน้ำจิ้มสิเพื่อนๆ น้ำจิ้มแบบเข้มข้นมาก แล้วเขาก็จะหั่นผักชีลงไปในน้ำจิ้มด้วยนะ เราชอบกินผักชีมากเลย แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาช้อนมาก็กินแบบนี้เลยนะคะ ใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นกินเข้าไปฟินมากค่ะเพื่อนๆนี่ ไม้หนึ่งก็มีลูกชิ้นอยู่ประมาณ หกเจ็ด ลูกนะคะ ราคาสิบบาทนั่นเองดูเพื่อนๆ วันนี้ สามสิบ บาทนี่ก็คืออิ่มนะ ข้าวเย็นไม่ต้องกินแล้วกินแค่นี้ อิ่มนะคะ ต้องไดเอทนะคะ ทำแต่คลิปกินน้ำหนักขึ้นไม่ไหวแล้วจ้าตอนนี้นะ น้ำหนักขึ้นไม่ไหวแล้วเราต้องงดอ่างดข้าวเย็นนะ เราก็มากินเป็นเมนูกินเล่น หรือว่ากินอะไรเล็กๆน้อยๆทดแทนไป ถ้าแบบว่าจะไม่กินซะเลย มันก็จะหิวนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ยังมันก็จะต้องกินบ้างเล็กน้อย แต่ว่าลดปริมาณลงสำหรับมื้อเย็น เพราะมื้อเย็นเราไม่ได้ไปใช้พลังงานในการทำงานใดๆแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อเช้าสำคัญนะคะ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันสำคัญ เราต้องใช้พลังงานในการทำงานอยู่ระหว่างวันนะคะ เพราะฉะนั้นมื้อเย็นก็ทานนิดนึงค่ะ หมดไปแล้วไม้นึงค่ะเพื่อนๆ ด้วยความอร่อยนะคะ ก็ซื้อมาจากเจ้าเดิมที่ตลาดใกล้ๆบ้านนี่นะคะ แว้นมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวก็ถึงนะคะวันนี้มันมีตลาดนัดนะคะ ถ้าเราเอารถยนต์ไปนั่นก็คือจอดลำบากนะคะ อีกฝั่งนึงก็ต้องเสียค่าจอด ยี่สิบบาท เราก็เลยเลือกที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไปก็คือสะดวกจอดง่ายนะคะ ยอมร้อนนิดหน่อยกับอุณหภูมิตอนนี้ก็คงร้อนทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ใส่หมวกไปด้วยนะคะ ใส่หมวก ใส่หมวกกันแสงแดดไปนิดหน่อยนะคะรับวิตามินดีบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ เพียงระยะเวลา ห้านาที สิบนาทีนะคะ ในการไปตลาดเนาะ อ่า นี่ ตอนนี้มากินลูกชิ้นเอ็นแล้วค่ะ ลูกชิ้นเอ็นก็จะให้ความรสชาติที่มันก็จะต่างไปจากลูกชิ้นหมูเนาะ มันก็จะมีความกรุบๆนะ มันก็ มันก็อร่อยคนละแบบนะคะ บางคนก็ชอบลูกชิ้นเอ็น บางคนก็ชอบลูกชิ้นหมูธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลูกชิ้นนี่ชอบทั้งนั้นนะคะความอร่อยมันไม่ได้อยู่ที่ลูกชิ้นนะ มันอยู่ที่น้ำจิ้มนะคะ เพื่อนๆ อยู่ที่น้ำจิ้มนะ ถ้าน้ำจิ้มอร่อยนี่ก็ผ่านไปเกินครึ่งนะคะ กินไปก็โยกไปมานะคะ อันนี้นั่งอยู่ตรงมุมข้างบ้านนะ เดิมเก้าอี้โยกตัวนี้อยู่หน้าบ้าน แต่ทีนี้มันก็เลยย้ายไปย้ายมาลงตัวมาอยู่ตรงนี้ มุมตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมานั่งสักเท่าไหร่ ข้างๆก็มีบ่อปลาจ้ะเพื่อนๆ เราก็เลยบางทีก็มานั่งถ่ายคลิปกินอะไรตรงนี้ได้ หรือว่าบางทีก็เคยมานั่งไลฟ์สดตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะมีมุมของเรา ทานไปทานมาก็จะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานต่อก่อนนะคะ คลิปจะยาวจนเกินไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ